วันที่ 3 ของการกู้ร่างของตัวเอง ต้องสะกดจิตตัวเองตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลย จริง ๆ นาฬิกาปลุกก็คืออยากจะนอนต่อมาก ต้องเอาชนะตัวเองอย่างมากเลย แต่เอานะ เพื่อสุขภาพ ไม่ใช่หรอก เพื่อใส่เสื้ออะไรก็สวยเนาะ จะได้มั่นใจผู้หญิง สวยขึ้นมั่นใจขึ้นจบภูมิใจ ใครเป็นเหมือนมุกบ้างคะ ต้นแขนต้นขาใหญ่ แล้วก็แบบเซลลูไลท์เยอะ คืออายุเลข 3 แล้วร่างกายมันไม่เหมือนเดิมอะทุกคน กินน้อยอ้วนง่าย ขนาดกินหนึ่งมื้อก็ยังอ้วนอยู่มีพุงหมาน้อย กินสองมื้อก็ยังอ้วนอยู่มีพุงหมาน้อย ออกกำลังกายมันก็ยังอ้วนอยู่อะทุกคน คือระบบเผาผลาญเรามันไปแล้วอะเนาะ แต่ด้วยการออกกำลังกายท่านี้แหละมันจะเสริมให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง เพราะว่ามันเหนื่อยมากจริง ๆ มันเหนื่อย แล้วมันก็หนักมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าสู้ๆเพื่อความสวยของเราต้องอดทนแล้วก็มีวินัยอย่างมาก ท่านี้ได้ทั้งตัวเลย ได้ทั้งต้นแขน ต้นขา เซลลูไลท์ ความ firm ของทั้งร่าง
ทำไปเลยวันละ 50 ถึง 100 รอบยิ่งดีค่ะ สังเกตช่วงแรกจะเหนื่อยมาก พอหยุดไป 1 วัน พอมาเล่นใหม่จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากค่ะ
ถ้าเราออกได้มากขึ้นกว่าเดิมแสดงว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้ว มีตัวช่วยนะคะ คลอโรฟิลไฟเบอร์ดีท็อกเบรนดาราล้างสารพิษในหลอดเลือดกู้ระบบ